สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างนะคะ จะเป็นเด่นล่างแบบ2ตัวนะคะ อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด2สูตรด้วยกัน เดี๋ยวเอาสูตรที่1ไปก่อนแล้วกัน สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นล่างมีอยู่ตัวเลขอยู่แค่2ตัวนะคะ จะเป็นแนวทางของเด่นล่าง สูตรที่1สำหรับวันนี้นะคะ สูตรที่1จะใช้แค่10บนนะ แล้วก็บวก9คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็ลดแต้มไปนะคะหรือว่าใช้วิธีการบวกด้วยเลข9นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก43 43นะเราจะย้อนไป1งวดก็คืองวดที่ออก063กับ09อันนี้เอามาทำเป็นตัวสูตร10บนก็คือเลข6 6บวกกับ9คงที่เป็น15แล้วก็ลดแต้มไปก็เป็น4หรือว่าทำตามคำสั่งสูตรก็คือบวก9นั่นแหละ เอา9เหมือนกันเลยเนาะตัวนี้นะเป็นตัวคงที่ ผลที่ออกนะงวดแรกก็คือ43ตัวนี้เลยเนาะ43ก็ได้ที่เลข4อาจารย์จะพยายามหาสูตรเด่นล่างนะคะ ที่มีตัวเลขไม่ตรงกับสูตรเลขติดล่างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปจับไขว้กัน ถ้าได้น้อยตัวแบบนี้ก็ดีนะคะ ตัวเลขติดล่างมันก็มีตั้ง5ตัวแล้วนะคะ ถ้าเอาไป2ตัวก็ไปจับคู่กันมันก็จะเป็น10ชุดเนาะถ้าเอาตัวเดียวก็เป็น5เอา2ตัวก็เป็น10ชุด แล้วก็เอาตัวแต้มมาตัดก็อาจจะได้เลขล่างที่มีเลขติดล่างด้วยนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเรียนสูตรเด่นไปก่อนนะคะ อยากจะหาสูตรเด่นนะที่ไม่ชนกับเลขติดล่าง เดี๋ยวดูซิสูตรนี้จะเจอไหม5กับ4นี้ก็ออก43ก็ถือว่าเข้าไปก่อนงวดที่1งวดที่2ตามจาก43มา10บนก็คือ395ก็เอาเลข9มาบวกกับ9คงที่92ก็เป็น18 8กับ9ก็เป็น17ออกมาที่79โอเคนะถือว่าเข้าอยู่79 เข้าตัวนี้แหละเลข7อันนี้ตัว9คงที่7แล้วก็9โอเค ต่อไปงวดที่3ตรงที่ออก79 10บนก็603ก็เอาเลข0บวกกับ9 0บวก9ก็ได้9 9 9เป็น18นะคะ ออกมาที่78โอเคเนาะออก2ตัวนี้เดินดีนะ มาที่เลข8อีกแล้ว หามาหลายสูตรแล้วส่วนใหญ่จะเป็นตัวซ้ำนะ ซ้ำแล้วมันก็จับไม่ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะเรามัน5ตัวเราก็ไม่ทราบจะเลือกตัวไหนเราก็ต้องเอาทุกตัวมาจับแล้วก็หาแต้มมาตัด แบบนี้นะคะต่อมานะคะงวดที่4ตรงที่ออก78 3ตัวบนออก626หลัก10ก็คือเลข2บวกกับ9เป็น11 1บวก9เป็น10ก็ได้1กับ0ออกมาที่90มาตัวหลังตลอดเลยเนาะเลข0เลข9แล้วก็เลข0โอเค12งวดหน่วย2งวดต่อไปงวดที่5นะคะ10บน 481เนาะเอาเลข8บวกกับเลข9 8กับ9ก็เป็น17 7แล้วก็ลดแต้มมาเป็น6หรือว่า7บวก9ก็เป็น16ออก7นะ79โอเค79รอบที่2นะ79นี้มาบ่อยนะ79ก็เข้าเลข7เนาะ แล้วก็ตัวนี้ตัวของที่ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็ลุยล่างเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายทั้งบนและล่างเลยนะคะ วันนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นสำหรับงวดนี้ แล้วก็ หลังจากสรุปเสร็จแล้วเราก็มาเรียนกันต่อนะคะ7กับ9นะ3ตัวบน5 9 8เอาเลข9มาหลัก10เนาะแล้วก็บวกกับ9คงที่9 2ก็เป็น18 8กับ9ก็เป็น17หรือว่าลดมา1แต้ม นั่นเองนะคะ แล้วก็ผลจากออก79ก็ออกมาที่17นะ เลขตัวเก่ามันจะชอบมาใช่ไหมเนี่ยตัวเก่า บางทีก็มาบางทีก็ไม่มาเนาะแล้วแต่ มานี่มานี่อันนี้ไม่มีนะแต่อันนี้มา อันนี้ก็มา เขียนไว้ก่อน อันนี้เข้าที่เลข7โอเค ต่อมา งวดที่7ตรงที่ออก17 3ตัวบนออก116ก็เอาหลัก10บนเลข1บวกกับ9คงที่1กับ9เป็น0 0บวก9ได้9นี่9นะ ออกมาที่งวดที่แล้วนะ6 0อ้าวอันนี้ไม่ติดนะไม่ติดตัวเดิม ตัวเดิมไม่มีมานะ บางครั้งก็มีบางครั้งไม่มี พอมีปุ๊บไม่มีมี ไม่มีอาจงวดนี้อาจจะมีก็ได้นะคะ0นะ โอเค0ออก6 0 9คงที่โอเค อันนี้มาดูงวดนี้เลย งวดที่8นะคะงวดที่8แล้วก็690ใช่ไหมก็เอาเลข9มาบวกกับ9 9 2 9ก็เป็น18 8ลดแต้มไปก็เป็น7 7กับ8นะคะท่านผู้ชมต้อง อาจจะมาอันนี้แนวทางของตัวเด่นนะ สังเกตไหมมันไปชนกับหลัก10นะหลัก10ล่างที่อาจารย์วางไป4คู่ชุดตรงเนาะ บางสูตรก็ได้บางสูตรก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมบางครั้งเราก็ต้อง วัดดวงดูนะว่ามันจะมาไหมนะคะ เราได้2ตัวนี้แล้วก็คือ7เนาะเราก็บวกกับ9ทำเหมือนเดิมนะ7กับ9ก็เป็น8กับ9ก็เป็น17อันนี้เราก็จะรอผลอยู่2ตัวนี้จะเดินไหม2ตัวนี้มันไปชนกับหลัก10เลยนะ หลัก10ล่างเนาะ มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนี่แหละ เดี๋ยวลองหาดูสัก ถ้าเป็นทางเลขนะคะท่านผู้ชม อันนี้มันไม่มาแล้วใช่ไหมอันนี้อาจจะติดมาสักตัวหนึ่ง แนวทางก็อาจจะเป็นแนวทางเลข0เป็นไปได้ไหมจะมาอีก จะมาในทางของหลักหน่วยหรือหลัก10ถ้ามาหลัก10นะอาจารย์คิดว่ามันน่าจะออกเป็น08สูตรหลัก10สูตรนี้ก็จะหลุดไปที่เราเคยได้7กับ8นะมันมาชนกับตัวเด่นนะสังเกตดูเนาะ แล้วทีนี้ ตัวนี้เนาะมันมาตรงๆใช่ไหม มันมาแบบไหนเนี่ยมันมาตรงเลยนะ ขีดแบบนี้เลยเนาะมาตรงด้านหลังแล้วมันก็จะโยก มาข้างหน้า แล้วก็มาทางนี้ มาด้านนี้ งวดนี้มันจะมาด้านนี้ไหมนะคะท่านผู้ชม จะเป็นเลข7หรือเปล่าถ้า7ไม่มาก็อาจจะเป็นเลข8 2ตัวนี้แหละเนาะแต่ถ้าทางมันจะเป็นเลข7โอเคนะทางมันจะเป็นเลข7เดี๋ยวลองดูตัวเด่นสูตรเด่นแบบ2หลักอีกสักสูตรหนึ่งเนาะดูซิว่ามันจะได้เลขอะไรอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปก่อนนะ อันนี้สูตรเด่นนะคะท่านผู้ชม ไปชนกับสูตรหลัก10นะ ปักหลัก10ล่างแบบ2ตัวนะ มันได้ 7 กับ 8นี่แหละ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวต้องดูนิดหนึ่งเคยลงไว้ให้อยู่นะ คลิปที่แล้วก็10ล่างหน่วยล่าง มีหลากหลายสูตรอยู่นะมีบางสูตรดีมากเลยแต่ยังไม่ได้มีเวลาลงให้ อันนี้6001ก็โอเคอยู่นะโอ้มีหลายสูตรอยู่ บางสูตรหลุดไปก็มีนะท่านผู้ชมหลุดแล้วกลับมาเดินดี อ๋อตรงนี้เลยเนาะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เนาะหลัก10นะ7กับ8ใช่ไหมกับ9กับ0 10เอาดูที่7กับ8ใช่ไหมอันนี้มันได้หลัก10ไงอันนี้มันคนละสูตรกันนะคิดไม่เหมือนกันนะ อันนี้ใช้หมื่นนะ อันนี้ใช้หลักหมื่นบวก7คงที่อันนี้10บนบวก9มันได้เลขเดียวกันเลย7กับ8เอามีโอกาสมาได้เหมือนกันนะ7กับ8ตัวนี้นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ลงอีกคลิปหนึ่งนะแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็น อาจารย์จะลองเอา ตัวเด่นน่ะเดี๋ยวไม่ทราบว่าจะมีกี่ตัวนะ2ตัวนี้แล้วเนาะ เด่น7กับ8ถือว่าชนหลัก10สูตรนี้ก็โอเคอยู่นะ7กับ8นี้เดี๋ยวลองไปทำอีกสูตรหนึ่งว่าได้เลขอะไรนะดูซิว่ามีตัวชนไหมถ้าไม่มีตัวชนเราก็จะเอาทั้งหมดเลย ที่ไม่ไปชนกับเลขติดล่างนะเอาไปไขว้กันเนาะแล้วเราก็จับเป็นคู่แล้วเราก็เอาแต้มตัดเอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ประมาณนี้ก่อนละกันคลิปนี้นะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากชมก็กดติดตามไว้เลยเนาะและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากแล้วก็ช่วยชมโฆษณาสำหรับท่านผู้ชมยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเลยเนาะ ส่วน เลขนะคะเลข อันนั้นมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะมาบนเนาะมันไม่ได้มาล่าง แนวทางของเลข ล่าง มันจะมีสูตร ที่ไม่ใช่สูตรติดล่างนะคะท่านผู้ชมแต่มันเป็นสูตร เด่นล่างนะคะระยะยาวนะ31งวดรวดเลยเดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่ามันโอเคไหม โอเคไหมโอเคเนี่ยนะท่านผู้ชมไม่หลุดเลยนะคือล่างมาชัวร์นะสูตรนี้ล่างมาชัวร์ งวดที่แล้วเข้าถึง2ตัวเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์วางให้คลิปต่อไปแล้วกัน ให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์กดติดตามจะกดไลค์ก็กดนะ กดที่ไม่เสียตังค์นะ กดเสียตังค์ก็ ต้องมีการเทคสูตรนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวอาจารย์วางให้เดี๋ยวคัดเลือกให้นะว่าจะเอากี่สูตรดี ในแนวทางของเด่นล่างระยะยาวนะคะ แบบระยะประมาณ67งวดอะไรแบบนี้นะ60-70งวดเดี๋ยวเลือกให้นะคะ อ่ะ เอาเด่นสูตรที่1ไปก่อนนะ ได้7กับ8หรือ8กับ7เนี่ยนะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ